ภาพอากาศที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะจะหนาวเย็นแล้วก็มีลมกันโชกแรงแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะต่อการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกและสอบจ.จังหวัดอุบลราชธานีที่ว่างเว้นมานานกว่าเจ็ดปีนะคะซึ่งภาพรวมการเลือกตั้งค่ะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีเพียงการร้องเรียนบางหน่วยเลือกตั้งนะคะที่มีการฉีกเอกสารผู้สมัครหน้าหน่วยเลือกตั้งค่ะ ชาวจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.และสมาชิกอบจ.ที่หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะที่หน่วยเลือกตั้งที่ สี่สิบเอ็ด ตำบลในเมือง อำเภอเมือง ภายในโรงเรียนเบญจมมหาราช มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นและลมกันโชกแรง ชาวจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นที่ว่างเว้นมานานกว่าเจ็ดปีโดยเหตุผลที่จะนำมาตัดสินใจเลือกผู้นำท้องถิ่นคือดูที่ประวัติและผลงานที่ผ่านมาโดยจะเลือกที่ตัวบุคคลเป็นหลักค่ะ
ดูที่ จากคนที่มีประสบการณ์ ประสบการณ์ที่เรา เรา เราเกิดมาเราก็เห็นว่าเออสิ่งที่เขาเคยเคยทำคนที่เคยทำเคยอะไรทำมาแล้วคนเคยทำแล้ว ไม่เกิดประสบผลสำเร็จมันก็เห็นนะ เราเคยเห็นคนที่ถ้าคนใหม่ๆเกิดขึ้นมาเราก็อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ถ้าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เกิดปัญหาเราก็ต้องเอามาวิเคราะห์
ส่วนการเลือกตั้งทั้ง สี่สิบสอง เขต จำนวน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม หน่วยเลือกตั้งของจังหวัดอุบลราชธานี ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แต่ละหน่วยจะมีเจ้าหน้าที่อสมเพื่อตรวจวัดคัดกรองอุณหภูมิผู้มาใช้สิทธิ์ ซึ่งผู้มาใช้สิทธิ์ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน ขณะที่พบการร้องเรียนบางหน่วยเลือกตั้ง เช่นการฉีกเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครหน้าหน่วย และการให้ข้อมูลใส่ร้ายผู้สมัครบางคน ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
การจัดการเลือกตั้งเนี่ยเราเตรียมความพร้อมมานานแล้วนะฮะตั้งแต่มีประกาศ ซึ่งจากการลงไปตรวจเนี่ยไม่พบปัญหาในการดำเนินงานในการเลือกตั้ง ปัญหาที่พบก็อาจจะมีการเข้ามาร้องเรียนบ้างนะครับว่ามีการฉีกบัตร ของ ฉีกประกาศนะฮะของเบอร์นั้นเบอร์นี้ซึ่งเป็นบางพื้นที่ หรือบางพื้นที่ก็มาร้องเรียนว่าเบอร์นี้โดนตัดสิทธิ์จริงไหมอะไรเงี้ยมาถามผมเนี่ยผมบอกไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เข้าไปอยู่ในหน่วยเลือกตั้งก็จะมีตัว หมายเลขของผู้สมัครอยู่แล้วเอาตามนั้นเราไม่ได้ตัดสิทธิ์ใครนะครับนี่เป็นคือปัญหาทั่วๆไปเป็นปัญหาของกลยุทธ์ทางการเมืองเขานั่นแหละนะฮะแต่ปัญหาการเลือกตั้งการดำเนินการเลือกตั้งการผ่านการเลือกตั้งไม่มีนะครับ
ส่วนการนับคะแนนเลือกตั้งหลังการปิดหีบเลือกตั้งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะมีการนับคะแนนประจำหน่วยก่อนจะส่งคะแนนมายังศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งขณะนี้มีการจัดเตรียมกระดานรายงานผลคะแนนและจอ แอล อี ดี เพื่อรายงานผลคะแนนแต่ละเขตแบบเรียลไทม์ซึ่งคาดว่าจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการภายในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ ค่ะสำหรับผลการเลือกตั้งนายกอบจ.นะคะและก็สมาชิก สอบจ.ในจังหวัดอุบลราชธานีในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการวัดฐานคะแนนเสียงนะคะของพรรคการเมืองฝ่ายค้านและก็ฝ่ายรัฐบาลในพื้นที่นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเปิดตัวให้การสนับสนุนผู้สมัครบางหมายเลขอย่างเปิดเผยนะคะทำให้ตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็มีการเพิ่มความเข้มงวดนะคะในการนับคะแนนค่ะเพื่อให้การเลือกตั้งนั้นมีความโปร่งใสและก็ไม่มีข้อร้องเรียนค่ะ